สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเตนิวแล้วก็โพกัสซันนะครับจะมาเล่นเกม KAZZTAGORY ครับ สิ่งที่จะเตรียมไปแฟนมีตนมให้ซังกิน
กระเป๋า
ไมโครโฟน3ตัว
ชุด
กางเกง
เรือให้ยายซังพายไป
ช่างแต่งหน้าให้ยายซัง
เอาแซลมอนไปด้วย
กางเกงว่ายน้ำเผื่อซังว่ายน้ำกลับ
เอากล้องถ่ายรูปไปด้วย
ถ้าวันนี้ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเลย
วันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนแล้วก็1ลูกนะครับผมก็มาถ่ายทำกันที่ Kazz Magazine นะครับผมวันนี้ก็มีทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
ซังมีอะไรจะพูดไหมครับกับอุญญาแล้วก็เจเจครับ
ไปทำ mini heart ซิ mini heart
แล้วสักก่อนไปซังจะโชว์ความสามารถพิเศษที่ฝึกมากับพ่อๆครับก็คือน้ำที่ผุดขึ้นมาได้
มาพ่นน้ำกัน
<laughs>
พ่นน้ำได้
โอเคครับลาไปด้วยการกระดิกหูของยายซังครับ one two three
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย